He's a zombie, you know zombie? Yeah. Yeah, you shooting.
Hey, my name is
Whoa, whoa, you shooting. Yeah. Can I go with you? Oh, whoa, yeah.
Yeah, no.
I love you, I love you.
Yeah, you're about to get pulled out, so go ahead and step out.
อะไรกันไหมอะไรกันไหมกัน
Whoa, whoa.
Whoa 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 whoa.
No.
No.
Why you, oh, what the, oh.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลอืม
ก็วันนั้นกูไปเล่นเซิร์ฟอินเดียแต่เจอแอดมินที่แบบพูดไทยได้
ใช่ไหมที่วันนั้นเราไปกันแล้วแอดมินเป็นคนไทยเว้ยยังหลุดอ่ะจะไปเลี้ยง
ไหนหลุยอยู่ไหน
อยากไปรับ
ไม่กูอยู่ตรงอันนี้น้ำพุตรงแลนด์ TR เลย
เนี่ย
เฮ้ยไม่มีคนทักกู What the fuck ไอ้เหี้ยแม่งขับ GTR 35เย็นมาก
ไหนขึ้นมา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 ไหนคนไหน
มันไปทางซ้ายมันไปทางซ้ายเอาออกเมืองนั่นน่ะนั่นน่ะเอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันคนหรือว่าคนหรือบอท
คนมันขับ R35 ไม่ใช่ตรงไปตรงไปตรงไปมันขับ R35
มันต้องฟังไหน
ตรงไปมันขับ R35 สีฟ้าอ่อนแม่งขับกูไปเรื่อยละแม่งไม่ใช่หรอไอ้หลุยนี่กูในเมืองปะโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน What the fuck อยู่ไหนกันแล้วมึงลองหาแมปดิ
ไม่รู้อะแต่มันออกมาทางนี้
ใครเจอคนก็บอกเลยนะ
มันไปอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
เออกูอยากรู้มันฟาร์มอะไรกันปะนี่ปะ
ไม่ใช่มันขับ R35 หล่อเลยแบบหล่อเลยอะมันมีที่สำคัญปะเออตรงนั้น
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยคนนะนี่
คนคนคน
Hey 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 man.
Hey Mash.
Hey hey.
Hey.
What are you doing, bro? Oh, you look cool, man.
Stay gang shit bro อยากก่อนชอบ
Yeah, some มันแค่ไม่แค่ก็มาชิก็ได้มันแค่ก็แล้วก็ได้มา
ใครพูดภาษาญี่ปุ่น
Hey hey hey. I ask you, what are you doing, man?
Man. Hey.
You have a N, you press N to voice with me. Yeah.
I'm Sigalamai. I gotta get Sigalaba. Alpha. Fuck you.
This is my friend. Whoa, no, no, don't go.
No, no,
Whoa, Chrome Heart ละไม
มันมีปืนเหรอ มันมีปืนเหรอ
Chrome Heart, you wear Chrome Heart, you look cool, man. Fucking shit, bro.
The
Chrome Heart ละไม American.
Fuck you, man.
Fuck you, holy fuck, holy fucking shit, holy fuck. Don't talk to me, man. Holy fuck, holy shit.
ปืนฟักโอ้โหโอ้โหไปโอ้ปืนไป
อย่างนี้ อย่างนี้โอเคไหมเพื่อนเพราะว่า ไม่อย่างนี้
โอ้ย
What the fuck, fuck you, fuck you.
กูตายเยี่ยมกูตายคารถกูตายกูตายคารถ
เอาไปตาคารถอ่ะ
เอาทำไง
เยี่ยมนะครับ
ทำไง
ไอ้เหี้ยกูหาหมอด่วนเลย ไอ้เหี้ยไปคว้างปืนไอ้สัตว์
เหี้ยไปยั่วมัน
4 นาที
ทำไงวะอุ้มไงวะ
มาโคได้ป่ะพี่ไม่ได้เลย
4 นาที4 นาทีเกิด
เหี้ย
เล่นกับระบบอ่ะ
แม่งควักปืนยิงเฉยเลยสัตว์ทุกกะหรี่
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเจอตอดิสัตว์เอ้ยแหลมกับใครไม่แหลมไปแหลมกับมีปืนดิ
ไอ้เหี้ยหรือเราต้องมีปืนวะ ใครมันก็ต้องเอาไหมครับ ว้าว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  โอ้ยเหี้ยกูกระเพกเลยไอ้เหี้ยแม่งยิงอย่างคมเลย
เขาเรียกว่ารู้เรื่อง
เจอตอ4 นาที อันนี้มึงกด F ดิกด F ดิ อันนี้มึงกด F ดิ
ไม่ได้กูไม่ได้กูเดี๋ยวมันไปขึ้นที่ฝั่ง
เออกด F ไปค้างอะเตะลงมา
เราอยู่ที่แย่
ไม่ได้
อีกอย่างมันไปหาหมอไงเนี่ย
มึงก็ลอง
แบบไปฉีดยา
เดี๋ยวกูคุยให้อย่างงามเลยมึงก็ลองเรียกดู
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อ ถ้าเราเกิดเราต้องขับไปโรงพยาบาล
โอ้ยเหี้ยตอนหมุนตัวโคตรสโลว์อ่ะ
ไม่ทำไมเซิร์ฟเข้าแล้วมันติดอะไรวะแอดเทมวะ
นานปะติดนานปะ ผมติดอย่างนานอ่ะต้องโหลดอะไรก่อนไม่รู้เนี่ย
แม่งยิงเฉยเลยเหี้ยนั่นไอ้สัตว์แบบกูแก้ต้องมีงานแก้
ที่มันเข้ากี่รอบเซิร์ฟอะ
รอบเดี๋ยว
ได้แล้ววะ
คือมันขึ้นว่ากูบีดเอาอะไรไม่รู้ว่ะทำไงอะ
ไอ้สัตว์กูจะรั่วแม่ง
ได้เพชร
เฮ้ยหมอมาหมอมาไอ้หลุย
ไหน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 เออสวยสวยคุยดิ
ด็อกเตอร์ครับครับ my friend die man fuck เฮียนี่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  this
Come on come on come on
Come on man
หมอ
come on โอ้ police what โอ้ police cool he die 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 die
เนี่ยกูตายแล้วกูค้างเนี่ย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
Oh my.
เออไป
โบ
กูตายเนี่ยไม่กู
Is he in the car still?
ตายเนี่ย
Yeah. Huh? Huh?
He's right here. Carol.
No.
Where?
ตายกูตายอยู่กูตายแล้วมันบักกูตายแล้วมันบัก
He die He die.
Oh.
He's a zombie, you know zombie? Yeah. Yeah, you shooting.
Hey, my name is Carol. I'll be taking care of you.
Whoa, whoa, you shooting.
All right, you're a rush.
Yeah. 3, 2, 1. Shot.
Oh my god. Hey, we'll get you to the hospital as soon as possible.
แม่งหากูแม่งหากูไอ้เหี้ยหลังแม่งหากู
กู1 นาทีจะเกิดละ
Doctor, he the zombie, he the zombie. You revive he can do everything.
You can come meet him at the hospital.
Oh, okay. Can I go with you? Oh, wow, yeah.
No, Yeah, no.
I love you, I love you. Can I get your Instagram?
Yeah, you're about to get pulled out, so go ahead and step out.
เกิดเกิด
Please get out of my car.
No, my friend can.
All right, I'm calling PD back over here then. Get out of my car.
Oh, okay. Sorry, sorry.
มึงบอกฉีดยาดิมึงฉีดยาดิ
Doctor,
Please step away from my vehicle.
Huh?
Step away from my car.
Give me an injection.
Can I go with you?
Give me a แค่ฉีด
No, you can get a ride.
บอก give me you can ฉีดดิอะไรสักอย่างอ่ะ
You
All right, well, you'll have to figure that out.
ไอ้หลุยมึงลอง F8 ทับได้ดิ ได้ปะ
ไม่ได้4 นาทีจะเกิดละ
Hey, my guy, there's nothing I can do for you. You're gonna have to fly in and fly back out.
No, he the zombie. He.
All right, can you stop? I need you to fly in and fly back out.
No, no. Now, he didn't revive. He the zombie. He died. He died. No.
เจ๊
What? แม่มตาย อะไรมึงไอ้เหี้ย
กด F ค้างกด F ค้าง17วิ
มานี่ดิมานี่ดิเหี้ยบิมานี่ดิลูกกะลีอ่าพออ่าแอร์ก็คิวอยู่อ่ะมึงจะฆ่ากูอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไอ้ดีตายเหรอไอ้ดีมตายเหรอ
อุ้ยกูน็อกเอาท์
เฮ้ยทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
เฮ้ยช่วยกูดิเฮ้ย มาแล้วไอสัตว์มาดิ มาดิลูกกะลี
เอ้ยกูเกิดแล้ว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 
มาดิหน้าส้นตีน
อันนี้
คันไหนหลุย
กูเกิด
ไปหาเพื่อนคันไหนหลุย
ขนาดก็ได้มึงขึ้นมากูอยู่โรงพยาบาลกูอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายทะเลทราย
โอเคโอเค
ทำไมกูเป๋เนี่ยไอ้เหี้ย
กูกำลังไปกูกำลังไป เอาคันเดิมแล้วคันเดิมแรงดีนะ
ฮัลโหล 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 อะไรเนี่ย
เหี้ยแม่งเอากูลงรถไอ้สัส
ให้กูถือไม้ตะพดเลยเนี่ย โอ้ยโอ้โหเดินเดินเจ็บขาเออเออ
ไอ้หลุยกำลังขับไปเราก่อน
หมอมันมายืนอะไรเนี่ยกูออกมาเป็นในนี่มารับกูดิ
กำลังไปกำลังไป
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
รวมไหนรวมไหนผมเข้ามาแล้ว
อยู่โรงพยาบาลทะเลทราย
User joined your channel.
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้หลุยแล้วกลัว
Hello.
รถยุโรปมันรับมึงด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้นี่มันไม่เปิดให้กูเนี่ย ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
กูกำลังไปเคลียร์
เห็น
เคลียร์
เฮ้ยเฮ้ย
มาเดี๋ยวกูไปเป็นมนุษย์ป้าโวยวายเลยแหละทำไมไม่เปิดให้เพื่อนกู
มนุษย์ป้าอย่างเงี้ยเลย
เอ้ย เอ้ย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 ไหนไอ้หลุยอยู่ไหน
โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลหรือสอนอ
สอนอบอกว่านี่เขาเรียกว่าโรงพยาบาลดิ
มัน
เนี่ยกูอยู่ซ้ายมือมึงเนี่ย
มันคือที่ไหนวะพี่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
โรงพยาบาลทะเลทราย แมปมันทำใหม่
ไหนวะ
กูเหลือ5 วิจะเกิดเหรอซ้ายมือ เอ้ยหมดละเกิดยัง โอเคโอเครักษาตัวหายแล้ว แต่หมอไม่เปิดโรงพยาบาลให้กูเนี่ยไอ้นี่มึงเคสกูดิ
ไม่แป๊บนึงกำลังอ๋อมันต้องเข้าไปข้างในเหรอ ตอนนี้กูอยู่ในโรงพยาบาลกูยังไม่เจอมึงเลย
ไม่ใช่มันอยู่ตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ดักลูปโรงพยาบาล STAR TOWN อ่ะ อีกที่หนึ่งอ่ะ
ต้องดักรูปเหรอ อ๋อ
อีกที่หนึ่งเลยไอ้ตรงที่พาวใหม่ของโรงพยาบาล STAR TOWN อ่ะ
มีคนมาโยกตรงจุดเกิด
รีเมครีเมคไม่
ซ้ายมือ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 
มึงเห็นกูป่ะตอนเนี้ย
เนี่ยกูเห็นมึงเห็นกูใน stream กูปะเนี่ยเนี่ยมึงอยู่กับหมอใช่ปะ
ไม่ใช่ ไหนมึงลองกด map ดิมึงลองกด map ดิอ๋อ มึงอยู่ตรงนู้น
บูทดิ
มัน
ไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เบรกพี่เบรก
อะไรวะ
ไม่มันบูทไม่พี่บูทไม่พี่บูทมาก
User was moved out of your channel. User left your channel.
ไอ้หลุยหลุยกูมากูมา เฮ้ย what the fuck?
นู่นนู่นหมออยู่นู่น <laughs> ไปหาหมอก็ไหนเยี่ยมหมอมันพากูออกเนี่ย
ไอ้เหี้ยเออตาปิดลืมไม่ขึ้นไอ้สัสกูแบบจิกลูกตาตัวเอง
Doctor, Can you hear me?
แล้วก็แบบเอียงตัวไม่ได้อะไรไม่ได้
Can you hear me? Sheriff? Yo, man,
สุดใจ
my friend don't come out.
ว่าจะไป
เออ
User joined your channel.
Man, can you hear me?
User was moved to your channel.
เผลอหลับไปนอนก่อนแมว
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยิน
เอ้ยนี่นี่มาแล้ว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 เอ้ยที่ซ้ายซ้ายดีดีดี
เออ doctor, my friend don't
กูติดกูติด
My friend can go out. Yeah, okay, thank you. No, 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 my friend
ไม่รอใน
no, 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 doctor, no. เออ my friend inside, my friend inside. He can go out. My friend inside. He
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โรงพยาบาลเลไซไอ้เด็ก
ชิบหายแล้วไงกู
โรงพยาบาลเลไซ
มึงไปไกลจังวะมึงไปได้ไงอ่ะ
ไอ้นี่มาอุ้มกูออกไปได้ปะ
เออ Please, please come with me and look my friend.
พี่ทำไมผมตั้งไม่ได้วะ มันต้องใช้อะไรวะถึงตั้งได้เนี่ย ตั้งชื่อในเกมเนี่ย
ตั้งชื่อในเกมมันตั้งวันที่หรือเปล่า
ตั้งวันแบบวันเกิด
No.
อะไรนะ
เออ Did you hear my friend นะ
เอาวันเกิดให้เป็นสองเอ้ย
Inside.
เกิดให้เป็น207
Now he revive and he can come out. You know? เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมอมันอื่นอะไรของมันวะ
เออ
มันหาทางออกไปไปมึงอุ้มกูได้ปะหมอมาอุ้มกูดิ
ไอ้เหี้ยอุ้มไงอุ้มไม่เป็นอ่ะมันบอกให้กูออกจากเขตโรงพยาบาลพ่อ
ก็โดน
ไอ้เหี้ยให้กูออกไงเนี่ย
ตอนนึงกูกำลังวนไปไหน
ไม่ตอบเลยสตรีม
ฮัลโหลฮัลโหล
มันมี emote ปะ
เฮ้ยเอานี่ไงนี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนเอฟเฟกต์
กูออกมาแล้วไอ้สัตว์กูออกมาแล้วนานานี่นี่นานานานี่ไอ้เหี้ยมาดิทางอื่นออกได้
เออไปไปไปมันมีตำรวจกูอยู่มันมีตำรวจกูอยู่เอฟเฟกต์ไอ้หลุย
ฮัลโหลกันไหมอะไรกันไหมกันเหมือนกัน
ว้าวว้าว
ว้าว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 
No.
No.
Why you oh what the oh so fucking not no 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 no
ไอ้หัวใจหัวใจ
no.
ดังเกิน
ขึ้นมาอยู่ข้างขึ้นมากู
แบบนะกูแบบเหมือนพวกไอ้ที่แบบพวกมันมาปวดอ่ะ
เออดิพวกเรือนอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
What are you doing, man? What are you doing? What?
Get out of my car.
อ๋อจบ sorry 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 ลงมาลงมา
Sorry, sorry, sorry.
พี่มันออกยังไงวะมันออกเวลาแบบ
เป็นมิตรเลย
พอผมถ่ายพอผมเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมันออกไงวะพี่
ไอเฟกไอ้หลุยไอ้ที่นี่ตึงใส่กูจัดเลยเออ
แล้ว
Police, police. เอ้า
เอา
โหลพี่เฟกมันทำไงวะพอแต่งชุดเสร็จแล้วอะทำไงต่อวะ
แม่มึงตายเหรอไอ้ลูกกะหรี่พ่อมึงตายเฮียมึงเก่งมาจากไหนวะไอ้ดอก
เอ้ยดีดีมาใครเนี่ยไอ้นี่
ไม่เอากินข้าวอยู่ข้าวอยู่ไม่เอา
มันมามันมา
Police police.
มีตัวหนึ่งมัน
Can you hear me?
ที่แบบว่าแบบไอ้ อีโมอะ
Holy
เหมือนเล่นจริงเลยเหมือนเล่นจริงเลยแต่
ยังไม่ระงับเหตุการณ์เลยเหรอวะเฮ้ยหลุยมอไซค์
มันสมัครไงวะ
เออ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 
ไอพีบีฝั่งนู้น
สมัครเลยครับ
แต่ปกติอะมันอยู่ที่เราว่าจะกดอีโมตอนไหน
พี่ดีพอพี่แต่งตัวเสร็จแล้วมันทำไงต่อเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูน็อก
อู้ อู้
ไม่มันเนียนอยู่นะเพื่อนแบบ
อู้
กูน็อก
แทงตัว
อู้
เอ้าไอ้เหี้ยมันออกไม่ได้วะ
อุ้ย อ๋อมอไซค์มอไซค์มอไซค์
เหี้ยกูแต่งตัวแบบนี้นึกถึงของไอ้นี่อะไอ้นี่ ไอ้เพียวมันชื่ออะไรนะเพียวมันชื่ออะไร
ดีดีมาช่วยกูดีดิไอ้นี่
พี่เบรกพี่แต่งตัวแล้วพี่ออกได้ปะ
เฮ้ยไอ้หลุย
ไอ้ต้องแต่งตัวแบบให้แบบมีทรงผมมีอะไรแบบ
มาดิมาเข้าไปเข้าไป
ไอ้หลุยลุก
อ๋อเราต้องมีทรงผมด้วยเหรอ
เข้าไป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  ไอ้นี่รับกูด้วยดิไอ้นี่รับกูด้วยรับกูด้วย
ไอ้หลุยครับไม่มึงขับมึงขับมึงขับเร็ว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 
เอ้ยเป็นเหี้ยน่ะ
ไหนมึงอยู่ไหนกูมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
เร็วเร็วมาตรงนี้ดิมึงอยู่ไหนมาดิ
ไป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 
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
ไหนมึงไอ้เฟก
อ่ะไปแล้วเดี๋ยว3 ทุ่มแล้วเนี่ย
นี่หรอรถ
อย่าห้าวมึงอ่ะไอ้สัตว์อย่าห้าว
เฮ้ยกูไปกูมีแก๊สเว้ย
นี่หรอ เฮ้ยผมครับไหนมึงคันนี้หรอมึงคันนี้หรอรถใหญ่หรอ
เซิร์ฟที่หลุยเล่นอะสมัครไง
มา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  อ๋อมันเป็นเซิร์ฟอังกฤษครับ
อ๋อคือมันต้องมีอะไรด้วยใช่ปะ
ไอ้เฟกวันนี้ไปแก้แค้นกูดิเหี้ยมันเอากูมาดิ
ขับรถอะไรเนี่ยโคตรแบบจะแก๊งสเตอร์ว่ะ
มันมีปืนนะไอ้สัตว์กูบอกก่อนนะมันมีปืนนะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยรถด่วนรถไอ้ด่วนว่ะรถไอ้ด่วนหลุด
มามามาดูดิไอ้เหี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คุกเหรอวะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วไอ้สัตว์
อันนี้คืออะไรวะมึงจะพาไปไหนนี่มันมีเลเบลป่าวะคนน่าจะเยอะวะ
เฮ้ยผมขโมยเอาผ่านมาว่ะพี่
ดูดิไปรับดิอีไหนมึงมามามาเจอกันสะพานหลุยสะพานหลุย
รถพัง
ได้ได้ได้ fuck you fuck you get up
มีคนเหรอมีคนเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่รู้คนหรือเปล่าด่าก่อนน่าจะบอทถ้าบ้านหลุยใช่ไหมได้ได้เจอได้บ้านหลุย
ที่รถมันพังเรื่อยๆว่ะชิบหาย
ไอเฟกมาหน้านี่ดิ Help me
อ้า
อ้าวมันเจอเราแม่งหนีเลยไอ้เหี้ย
วอ้าว ไอ้เหี้ยมัน
อ่ะพ่อมพ่อ
ไอ้ยายเฟกไอเฟกกลับมาก่อนดิไอเฟกกลับมาเฟก
ชอบว่ะเหี้ย
พี่เฟกมันมีปืนนะอย่าไปหาด่ามันมั่วมันเอาพี่ตายนะ
ไม่จะถามว่าหน้าใส่ชื่ออายุวันเกิดอะในเซิร์ฟไอซัส
อ๋อใส่ชื่อเหรอใส่ชื่อก็แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ชื่อในปกติวันเกิดออกเป็นวันเกิดแบบจริงอะให้เหมือน18ขึ้นอะมันก็จะได้เล่นได้ครับ
อืม
อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรอะ ไอเฟกเฟก ดูดิวนนี้วนวน อุ้ย
เฮ้ยคนเหรอ
คนฮัลโหลฮัลโหล
คนอันนี้คน
มันไปละเออไปไปไปเข้ามานี่เข้ามานี่นี่น่าจะมีคน
คนจริง มันชนกูไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้ก็มีคนปะเนี่ยมึงดูดิไม่มีรถด้วย
ไอ้มีแต่ NPC ว่ะไอ้หลุย
กูลองเข้าไปดูในเนี่ย
กระบะนั่งปะ
ไอ้เหี้ยเฟกเหรอนั่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีปะ มีปะไม่มีว่ะไม่มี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 
มึงดูกูแต่งตัวดีดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้ามาเกมคนในวอลไม่เหลือเลย
ปั๊บปั๊บ ขึ้นรถขึ้นรถ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอก่อนขอบคุณครับ
เจอไหนพี่เจอไหน
นี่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 เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาคันนี้มา
ผมรอสะพานหลุยนะพี่
ไอ้เฟกขึ้นมาที่ขึ้นมา ไอ้นี่ขึ้นมา
รถโจรใต้นี่แหละรถโจรใต้
ไปหาเหี้ยแล้วมึงควักปืนยิงพวกกูไอ้เหี้ยมาดิ
เจอไหนเจอไหนผมไปหา
เนี่ยสะพานหลุยเจอสะพานหลุย ไอ้สัตว์จะรั่ว
รถยังเต่าพี่
ไม่มีอะไรมาดิมา
กำลังไปพี่
พี่สะพานหลุยละ
ได้ได้ พี่ขับตรงมาก็ได้นะเดี๋ยวพี่น่าจะเจอผมอ่ะผมรถแฮมเบอร์เกอร์ ได้พี่ได้
คน
Get up, get up. Yeah, thank you, thank you, my friend.
What the fuck? What the fuck? My country. Holy fucking shit. Get out of my country. What the fuck? You know Star Town? You know?
ไหนวะมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไหนอะหัวใจอยู่ไหนพี่อยู่บ้าน
เนี่ยพี่ขับมาพี่ก็เจอผมมาผมช้า ลงมาก็เจอเลย เดี๋ยวลงมาแล้วมั้ยเนี่ย ไอ้รถเดี๋ยวพี่มันช้าไป
ไหนวะ
จะถึงแล้วนี่แสดงว่าจะเจอแล้วนะ จะเจอแล้วจะเจอแล้ว
ในแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย
อันนี้ปะอันนี้พี่ปะ
นี่เราดำมา
ถ้าโดนแบนดิสตาร์
โคตรแก๊งอะ
ไม่รู้ครับต้องถาม
มาขึ้นมา
ต้องถาม
เฮ้ย
หรือว่า
โกโก้
พวกนายกหรือว่าคนใหญ่ๆถ้าถามผม
มีพวกวัยรุ่นมีปืนนะเหี้ยต้องระวังนะมึงมาที่ตรงไหนมีเลเบลอะแบบคนเยอะๆตรงไหนวะ
คนที่โปรนะไม่น่าได้ผลครับ
ตรงไหนคนเยอะๆวะ
แบบว่า พวกแบบ มันไม่ร้ายแรงมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาไหนดีวะคนเยอะ
ผมดูคนแบบมีกี่คนนะพี่
BBC จะ
100 กว่าคนเลย
อุ้ย
BBC จะไปไหนอะ
กูว่าไม่ใช่ใครหรอกกูว่าพวกเรานี่แหละ ดูอะ
เออโปรมัน
เริ่มต้นมา
โปรก็โปร
60 คน เฮ้ยนี่ โอ้โหโว้โว้
ไอสัตว์นี่
ตำรวจตำรวจตำรวจพี่
มึงขับเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โว้โว้โว้
ไม่มึงขับเหี้ยอะไรของมึงนี่ ไอ้เหี้ยเลยคนไทยไอ้สัตว์ ฮะ กูชิดซ้ายกูชิดซ้ายมึงมาขับชนพ่อมึงอะ ฮะมึงรู้จักเลนคนไทยป่ะไอ้โง่ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันก็ไอ้ก็ไม่กี่สิมันก็ไอ้ก็ไม่ก็เอาตัว sorry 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 sorry
ฮะเกลาบ้านพ่อมึงอะ
No no no
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
ไปมันวอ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 ไปไปไป ไปมันวอมันวอมันวอไปไปไป Well, เจ้าบัง I'm sorry I'm sorry I'm ขึ้นมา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 ไปปลดคนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมา
โอ้โห Calm down, man. Whoa, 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 whoa.
Sorry, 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 sorry. Whoa, whoa, whoa.
Sorry.
Whoa, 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 sorry.
No.
No, no, whoa, no, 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 sorry. No, no, no.
มันต่อยไงวะพี่มันต่อยไงวะ Sorry, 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 sorry.
Sorry, sorry, Thailand, sorry, Thailand. เอ้ามัง
Hey, Scotty, just open the door real quick.
I'm sorry, Thailand. I'm sorry. Whoa, whoa, whoa. Whoa, sorry, Thailand.
พี่เฟกพี่ใจเย็น Sorry, sorry, bro, sorry, sorry. มันต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้เว้ยมันต่อยไม่ได้เว้ยมันต่อยไม่ได้เว้ย
ไอ้แม่ง
It's good as I.
เหมือนข้างเหมือนข้างอ่ะเหมือนชายข้าง Oh my God, sorry.
Bro, I'm sorry, man. Can you hear me? I'm sorry. Okay.
If you hit me with a car,
If hit me the heart, why you the car? If fucking the mud and go for the mud.
Police, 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 police.
If fucking me the heart, you got the heart. Whoa, whoa, whoa.
Police, police, one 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 dagger, one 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 dagger.
ชิบจีชิบจี
Police, police, one one dagger.
ชิบจีชิบจีชิบจีกดชิบแล้วก็จีกดชิบจี Where อีกกินมีแต่
What the fuck you? Fuck, what the fuck? I
พ่อมึงอะ3-4 ล้านที่อะไรมัน
Sorry, sorry, bro, sorry.
เดียวนั่นน่ะโดนภาษีไปด้วยนะตอนแรก
It's give me the heart. It's give me the heart.
มันต่อยไงวะ มันต่อยไงวะ
Bro, I'm sorry, man. I'm sorry. I'm sorry.
If you hit me with a car, why did you arrest me?
If hit me the heart, fire you the heart me.
If you hit me with a car, why did you arrest me?
If hit me the heart, If you bless me. If hit me the heart, if you bless me.
ว้าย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 แปะแปะพ่อมึงไอ้
ก็ มัน
ตายมันยิงกู
มันต่อยไม่ได้เว้ยมันไม่หนุกว่ะ
If you hit me with a car,
If you hit me the heart, why you don't hurt me?
If you hit me with a car,
If you hit me the heart, why you not me?
Yo, what's going on, man?
If you hit me with a car,
If you hit me the heart, why you like me?
User joined your channel.
ผมจะบอกว่าไอ้คนที่
What fuck bro? What fuck? You know? I don't care.
เราแบบมีชื่อเสียง
I am Thailand.
มันมีคนไปแจ้งด้วยนะผมบอกให้
What the fuck?
ก็บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
Fuck you bitch. Goodbye.
Fuck you police. Fuck you police. Fuck you police. You black man. Fuck you mom.
ทำมันใช้โทรศัพท์งงไหมมันใช้โทรศัพท์แล้วมันร้อน
Fuck you mom police.
ใหญ่มันก็ทำไม่ได้งงไหม
Fuck you mom police. Yeah fuck you ห่วยพ่องตาย
มันต้องใช้ระบบมันต้องใช้โน้ตบุ๊กไปด้วยมันไม่ใช่จู่ๆปุ๊บมึงไปทำมั่วซั่วแล้วมึงไปเลยไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วจู่ๆไลฟ์มึงหายอย่างเงี้ยมันจะขาดตอนไหมล่ะ
พี่เฟกตายเหรอ
พี่เปาก็บอกว่าถ้าทำทันทีทำดีๆไปเลย
เฮ้ยมันทำไมมันซื้อของไม่ได้วะพี่นั่นไงหลุยเสียไม่ได้พี่เห็นไหมล่ะ
อะไรวะ
มันขึ้นซ้ายมือพี่เห็นปะ
มันแปลว่าอะไรวะ
คิดว่าโทรศัพท์ผมเป็นคนเดียวไม่ใช่เป็นของหลุยด้วย
เราโดนปรับ100
ไม่ครับว่าไปญี่ปุ่น
Police one on one dagger Hello hello police police
คนดูเขาอยาก
ไปโดนตำรวจนอกจับไว้
Take them, Sandy.
No side left side left
Yeah, let's get the sent up.
อู้เสียงมันน่ากลัวจังวะพี่
ตำรวจมันเยอะว่ะไอ้เหี้ยเวลาเนี้ย
จะให้หลุยมาถ่ายให้หรอมันก็ไม่ใช่แบบ
Got room for one more or no?
เฟิร์มมันนะ
Yeah, throw one in here.
นี่เฟิร์มมันนี่
Vehicle's locked.
นี่เฟิร์มมา
Alright, should be unlocked.
Here you go, boss.
You must forward the home forward the home.
อ๋อพี่เพกไปไหนเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ไอ้เสียไปไหนวะดิอ่ะเปิดเซิร์ฟไว้ดิมีเซิร์ฟอื่นอีกวะดิ
เออมีเจอ
ต้องหาเซิร์ฟคอมมูนออกแม่งเลยเฮีย
เอาเลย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 
โวยพ่อใจยออกเลยสัตว์ไอ้ QUIT you know what the fucking style
ซ้อมอะไรพี่
ก็ยังเรือเราแต่ละคนอ่ะเออชอบอ่ะ
หนุกดีนะพี่ไม่เล่นอย่างเงี้ย